เช็คความพร้อมก่อนการรับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่สอบถามเข้ามาในช่องว่าสถานะนะคะในส่วนของ e farmer dot d o a e dot g o dot t h นะคะหรือว่าแอปพลิเคชัน Farmbook ขึ้นว่าส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังจะได้รับเงินเมื่อไหร่ได้รับเงินอย่างไรค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอ่าก็ มีข้อมูลอัปเดตพี่น้องนะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาทั่วประเทศที่กำลังรอฟังว่าสรุปแล้วทางรัฐบาล หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเอาอย่างไร กับ เงินพี่น้องชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน ที่บอกว่าจะให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและเป็นขั้นตอนที่ น่ากังวลนะครับที่จะทำให้พี่น้องได้รับเงินช้าวันนี้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาครับ ก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะครับ ที่ท่านยอมฟังเสียงพี่น้องชาวนาทั่วประเทศ ยกเลิกเงื่อนไขการลงทะเบียนผ่านแอป ทางรัฐนะครับโดย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทางท่านรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการเองแหละนะฮะ ที่ดูแลเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะทางกระทรวงการคลังที่ มีข้อสรุปแล้วให้ ยกเลิก แอปพลิเคชันการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐการยกเลิกนี้นะครับก็จะส่งผลให้ธกสเนี่ยจะสามารถดำเนินการได้ ในทันทีเลยนะครับเพราะว่าทางธกสนี่เตรียมการไว้แล้ว ซึ่งในรายละเอียดที่ผมดูนะครับ คำชี้แจงจากทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยชี้แจงลงในรายละเอียดลึกเลยนะครับว่า แต่ละภูมิภาคเนี่ยให้โอนวันไหนนะครับเริ่มต้นแต่วันนี้เลยวันที่หนึ่งนะครับไล่กันไปเลย เดี๋ยวรายละเอียดพี่น้องก็คงจะได้ดูกันอีกที ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับมันก็ควรจะเป็น ข่าวมันควรจะเป็นเรื่องที่ต้องทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับท่านไม่ควรที่จะมาสร้างเงื่อนไข ให้เกิดความไม่สบายใจเกิดความยุ่งยากแบบนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณที่ท่านฟังเสียง อ่าต่อไปนี้ก็คงใครที่ จะมีมาตรการหรือการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนที่ทำให้พี่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยคงต้องถาม ศึกษา พี่น้องประชาชนบ้างนะครับฟังเสียงบ้างก่อนที่จะ ดำเนินการหรือกระทำการใดๆอย่างเช่นกรณีนี้ นะครับก็ดีใจกับพี่น้องประชาชนนะครับเกษตรกรชาวนา ทั้ง สี่จุดหก ครัวเรือนนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดว่าภูมิภาคไหนจะได้มั่งก็คงจะชี้แจงตามมานะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเท่าที่ผมคุยกับทางธกสเนี่ย ทางธกสบอกจะโอนวันนี้คืนนี้เลยพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะได้รับเงินเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นภาคไหนนะครับเริ่มนับหนึ่งแล้วนะครับก็ดีใจกับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ช่วยสะท้อนปัญหา เรื่องการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเราได้ช่วยกันทุกๆคนนะครับผมก็ เห็นการช่วยเหลือพี่น้องอย่างนี้ก็ดีใจนะครับที่เสียงของพวกเรานะครับดังไปถึงหูผู้ที่รับผิดชอบนะครับต้องขอบคุณแล้วก็ดีใจกับพี่น้องด้วยโชคดีครับพี่น้องครับโอเคตอนนี้ผมกำลังอยู่ในพื้นที่เออแลนหาโมทนาคุณอยู่เดี๋ยวมีหยังกะสิอัปเดตข้อมูลข่าวสารพี่น้องอีกเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ